ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในวันนี้ในหัวข้อ จงทำทุกสิ่งด้วยความรักนะครับในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 16 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 24 นะครับบทสุดท้ายของพระธรรม1โครินธ์แล้วนะครับ เราจะทำทุกสิ่งด้วยความรักได้อย่างไรนะครับเราจะมาดูด้วยกันครับ พี่น้องครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่ เราจะมาอ่านแล้วเอามาคิดด้วยกันนะครับว่าพระคำของพระเจ้าสอนเราเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับคำสอนใดที่ทำให้เรา แปลกใจนะเพราะอะไรถึงแปลกใจแล้วเราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามได้อย่างไรมีคำสั่งไหมมีความบาปที่ต้อง ระมัดระวังไหมมีทัศนคติมุมมองใหม่ๆไหมมีแบบอย่างไหมนะครับมีพระสัญญาของพระเจ้าหรือเปล่านะครับเราก็จะมาอ่านแล้วก็ นำเอา ข้อคิดต่างๆเหล่านี้มาใช้ในชีวิตนะครับในข้อที่1นะครับพูดถึงการ ถวายหรือการเรี่ยไรเพื่อธรรมิกชนนะครับข้อที่1บอกว่าเรื่องการเรี่ยไรเพื่อช่วยธรรมิกชนนั้น ข้าพเจ้าสั่งคริสตจักรที่แคว้นคาลาเทียว่า อย่างไรท่านทั้งหลายจงทำ เช่นนั้นด้วย ทุกวันต้นสัปดาห์ให้พวกท่านแต่ละคน แยกเงินออกและสะสมไว้ตามรายได้เพื่อจะไม่ต้องเก็บเรี่ยไรเมื่อข้าพเจ้ามาถึง และเมื่อข้าพเจ้ามาแล้วหากพวกท่านรับรองใคร ข้าพเจ้าจะส่งคนนั้นให้นำเงินถวายของท่านพร้อมกับจดหมายไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และถ้าเห็นว่าข้าพเจ้าควรจะไปด้วย พวกเขาก็จะ ไปพร้อมกับข้าพเจ้า พี่น้องครับในเรื่องของการถวายในเรื่องของการเรี่ยไรในช่วงเวลานั้นเนี่ยพี่น้องที่เยรูซาเล็มเกิดความยากลำบากเกิดกันดารอาหารหรือมีความขัดสนอย่างมากต้องการความช่วยเหลือจากคริสตจักรต่างๆนะครับในทุกที่ทุกแห่งที่จันเปาโลเดินทางไปประกาศแล้วก็ตั้งคริสตจักรนั้นจันเปาโลก็หนุนใจพวกเขาให้ รวบรวมเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่เกิดความขัดสนเกิดความยากลำบาก ในเวลานั้นนะครับ เราก็ได้เห็นถึง วิธีการหรือแนวทางในการ ถวายหรือเรี่ยไรเพื่อช่วยธรรมกิจชนนะหรือเพื่อที่จะ มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้าเนี่ยนะครับก็คือว่าทุกวันต้นสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์ นะ ทุกวันอาทิตย์พี่น้องผู้เชื่อจะมารวมตัวกันนะอธิษฐานอ่าน พระคัมภีร์แล้วก็ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า แล้วก็ใน การรวมตัวกันอธิษฐานนมัสการสรรเสริญพระเจ้านั้นเขาก็รวบรวมเงินส่วนหนึ่งที่ ทำมาทั้งสัปดาห์เนี่ยมามอบให้กับคริสตจักรเพื่อที่คริสตจักรจะนำไปใช้ในพันธกิจในงานต่างๆนะช่วยเหลือพี่น้องที่ยากลำบากนะครับเพื่อใช้ในการทำพันธกิจการเดินทาง นะครับ ในปัจจุบันเราก็ได้นำเงินถวายนะพี่น้องที่เข้ามานมัสการและสรรเสริญพระเจ้าในช่วงเหล่านี้นอกจากพี่น้องที่เข้ามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าในคริสตจักรแล้วพี่น้องก็มี ได้ร่วมนมัสการพระเจ้าผ่านทางออนไลน์ผ่านทางโซเชียลนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะถวายเข้ามาผ่านทางการโอนเข้ามาทางบัญชีนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ พระเจ้าให้แนวทางให้แบบอย่างกับเรานะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งที่เราทำกันแบบนี้ตามพระคำของพระเจ้านะครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าอาจารย์เปาโล ให้ที่คาลาเทียทำแบบนี้ด้วยนะก็ขอให้ทำ ทุกที่ทุกแห่ง ยก แยกเงินออกมาสะสมไว้แล้วก็มามอบพี่ น้องที่ ทำงานค้าขายแต่ละวันก็แยกเงินออกมาส่วนที่จะมอบให้กับพระเจ้าสะสมไว้พอถึงวันอาทิตย์ก็เอามามอบให้กับพระเจ้าเนาะ แล้วก็ ใน พระคำของพระเจ้าให้เราได้เห็นถึงแบบอย่างที่ เราทำกันในเวลานี้ก็คือ พวกเขาจะให้ใครคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนดูแลเงินนี้นะ เมื่อข้าพเจ้ามาแล้วหากพวกท่านรับรองใครก็คือคนที่คริสตจักรรับรอง มาดูแล เงินในการตรงนี้นะครับเพื่อที่จะบันทึกเพื่อที่จะจดไว้ว่ามีการถวายเข้ามาจำนวนเท่าไหร่อย่างไรนะ ข้าพเจ้าจะส่งคนนั้นให้นำเงินไปถวาย เงินถวายของท่านเนี่ยไปพร้อมกับจดหมายพี่น้องครับก็คือ คนที่คริสตจักรรับรองคือฝ่ายบัญชีของคริสตจักร นะแล้วก็จันเปาโล บอกว่าถ้า เอาเงินเนี่ยไปเนี่ยก็ให้คนนี้เนี่ยไปกับจันเปาโลด้วย เราเห็นแบบอย่างในเรื่องของเรื่องเงินทองเนี่ยนะ ว่า จะต้องมีสองคนที่คอยดูแล ไม่ใช่คนเดียวคอยดูแลบัญชีจะต้องมีอีกคนหนึ่งคอยเป็นเพื่อนเป็นการรับรองเป็นการปกป้องเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการทดลองในเรื่องของเงินทอง เพราะว่าซาตานวิญญาณชั่วเนี่ยมันใช้เงินใช้ทองเนี่ยใช้ ทรัพย์สมบัติเนี่ยเป็นเหยื่อที่จะทำลายคนได้ฉะนั้นเพื่อป้องกันการทดลองการผิดพลาดหรือล้มลงในบาปในเรื่องของเงินทอง คริสตจักรต้องมีสองคนเวลานับเงินนะเพื่อที่จะ เซ็นแล้วก็ยืนยันว่าทั้งสองคนเนี่ย นะ จะทำงานด้วยกันแล้วก็ปกป้องกันและกัน แล้วก็มีคริสตจักรมีผู้รับใช้พระเจ้านะรับรองแล้วก็ดูแลแล้วถ้าเอาไปใช้ก็ต้องมี2คน อย่างน้อยนะครับนะเพื่อที่จะดูว่า เอาไปใช้จ่ายอย่างไรนะเพื่อปกป้องนะอาจารย์เปาโลเนี่ย ทำในเรื่องนี้เป็นแบบอย่างที่ดีมากนะเอาเงินไปช่วยพี่น้องที่เยรูซาเล็มอาจารย์เปาโลบอกว่าต้องมีคนที่ไปด้วยกันกับอาจารย์เปาโลด้วยเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการคอลานินทาแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่มีปัญหาเกิดขึ้นในเวลานั้นที่คริสตจักรโครินธ์ด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของ เงินทอง ก็เป็นการปกป้องนะแล้วก็ในคริสตจักรในเวลาปัจจุบันนี้ก็ทำลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับนะเพื่อการปกป้องผู้รับใช้พระเจ้าปกป้องคนของพระเจ้าพี่น้องผู้เชื่อในเรื่องของการเงินนะครับ นะ ข้อที่5นะครับ เมื่อข้าพเจ้าข้ามแคว้นมาซิโดเนียแล้วข้าพเจ้าจะมาหาท่านทั้งหลายเพราะว่าข้าพเจ้าจะไปทางมาซิโดเนีย และข้าพเจ้า อาจจะพักอยู่กับท่านและอาจจะอยู่จนถึงสิ้นฤดูหนาวเพื่อว่าเมื่อข้าพเจ้าจะไปทางไหนพวกท่านจะได้ส่งข้าพเจ้าไป อาจารย์เปาโลมีแผนที่จะเดินทาง อยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะไปหนุนจิตชูใจเพื่อที่จะประกาศข่าวประเสริฐเพื่อที่จะทำงานรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับพี่น้องมีแผนที่จะรับใช้พระเจ้าจะประกาศเรื่องราวของพระองค์อย่างไรบ้าง ในชีวิตวันนี้ท่านมีแผนที่จะ รับใช้พระเจ้าในงานของท่านในภารกิจที่ท่านทำเนี่ยท่านมีแผนที่จะประกาศแล้วก็บอกเรื่องราวของพระเจ้าให้กับคนที่อยู่ในสายสัมพันธ์ของท่านอย่างไรนะขอให้ชีวิตของจันเปาโลเป็นแบบอย่างให้กับเราเอเมนไหมครับนะทุก วัน ทุกอาทิตย์ทุกเดือนเราจะมีแผนเพื่อที่จะประกาศแล้วก็บอกเรื่องราวของพระเจ้าให้กับคนที่ เราพบเราเจอเนาะ แล้วก็ข้อที่7เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการพบพวกท่านเฉพาะเมื่อผ่านไปเท่านั้นแต่ข้าพเจ้าหวังว่าจะได้อยู่กับพวกท่านระยะหนึ่งถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นชอบข้าพเจ้าจะค้างอยู่กับท่านนานๆหน่อย นี่ก็เป็น แผนเป็นสิ่งที่จันเปาโลบอกว่าทุกครั้งที่เราวางแผนทุกครั้งที่เรามี เป้าหมาย สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องเป็นแผนและเป้าหมายที่พระเจ้ารับรองที่พระเจ้า พอพระทัยไม่ใช่เรานึกอยากจะไปนึกอยากจะทำก็ทำนึกอยากจะไม่ทำก็ไม่ทำไม่สนใจไม่ใช่ถ้าพระเจ้าประสงค์ให้เราทำเราจะทำพระเจ้าพอพระทัยให้เราไปไหนเราก็จะไปเพื่อประกาศเรื่องราวของพระเจ้าแล้วอาจารย์เปาโลบอกต้องการที่จะใช้เวลาอยู่กับพี่น้องสมาชิกที่ โครินธ์เนี่ยนานๆเลยนะไม่ใช่ว่าไปด้วยความจำใจไปแบบไม่เต็มใจไม่ใช่นะอาจารย์เปาโลไปเพื่อที่จะใช้เวลาร่วมกันนะพี่น้องครับทุกครั้งที่เรารับใช้พระเจ้าหรือเราทำภารกิจของพระองค์ ในแต่ละวันในแต่ละครั้งเนี่ยนะขอให้เราได้ ใช้เวลาได้คุกคีได้ มีส่วน ปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องของเราที่ เราต้องการจะให้เขาเติบโตหรือรู้จักกับพระเจ้าจริงๆนะครับอาจารย์เปาโลว่าอยากจะค้างอยู่ที่นั่นนานๆเลยนะถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าถ้าพระเจ้าประสงค์นะครับ ข้อที่8นะครับและข้าพเจ้าจะอยู่ที่เมืองเอเฟซัสจนถึงเทศกาลเพนเทคอสต์ อาจารย์เปาโลก็ อยู่จนถึงเทศกาลเพนเทคอสเพนเทคอสก็คือเทศกาลแห่ง การ ถวายผลแรกนะเป็นแล้วก็เป็นเทศกาล50 ปีนะเพนเทคอสแปลว่า50 วันขออภัยไม่ใช่50 ปี50 วันนะครับ เพราะว่าที่นี่มีประตูเปิดให้ข้าพเจ้าอย่างกว้างขวางที่จะทำงานเกิดผลและคนขัดขวางก็มีมากด้วยพี่น้องครับ ที่ไหนที่ มี การเกิดผลที่นั่นก็จะมีการขัดขวาง ถ้าเกิดว่าที่ไหนมันโตอยู่กันอย่างสงบราบรื่นเรียบร้อยนะแสดงว่ายังไม่มีการเกิดผลถ้ามีการเกิดผลเมื่อไหร่การขัดขวางการข่มเหงการต่อสู้จะเกิดขึ้นที่นั่นนะครับเมื่อเราไปประกาศเป็นพยานถ้าเกิดมีคนเปิดใจเข้ามาแล้วก็เชื่อในพระองค์โอ้ก็จะมี ปฏิกิริยาเกิดขึ้นทันทีในพื้นที่ตรงนั้นนะในหมู่บ้านในบริเวณนั้นอย่างแน่นอนพี่น้องครับเมื่อท่านเกิดผลในงานของพระเจ้าเมื่อท่านเกิดผลใน ชีวิตฝ่ายวิญญาณนะครับการต่อสู้การโจมตี จะเกิดขึ้นทันทีนะการขัดขวางของซาตานวิญญาณชั่วเนี่ยจะเข้ามารบกวนแล้วก็ขัดขวางท่านทันทีเลยฉะนั้นไม่ต้องกลัวนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดานะแท้จริงแล้วคนที่ตั้งใจจะ เชื่อในพระองค์ติดตามพระองค์เติบโตในทางของพระองค์จะมีการข่มเหง จะมีการขัดขวางนี่คือข้อเท็จจริงไม่ต้องกลัวนะพระเจ้าบอกว่าพระองค์อยู่ด้วยเมื่อเราเผชิญกับการทดลองเมื่อเผชิญกับการขัดขวางพระองค์จะประทานกำลังเรี่ยวแรงและพระองค์จะให้ทางออกกับเราพระองค์จะไม่ปล่อยให้เราต่อสู้แล้วก็อยู่ในสถานการณ์นั้นอย่างลำพัง โดดเดี่ยวพระองค์อยู่เคียงข้างและพระองค์จะนำ พระเจ้าทรงนำจันเปาโลให้ผ่านสถานการณ์การขัดขวาง ต่างๆเยอะแยะมากมายอย่างไรแล้วผมเชื่อว่าพระเจ้าจะ นำพาพี่น้องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อทิโมธีนะข้อที่10เมื่อทิโมธีมาหาท่านจงระวังอย่าทำให้เขาไม่สบายใจ เมื่ออยู่กับพวกท่าน เพราะว่าเขา ทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนข้าพเจ้า ทิโมธี นำจดหมาย1โครินธ์เนี่ยไปให้กับ พี่น้องชาวโครินธ์นะแล้วก็ อาจารย์เปาโลก็ฝากฝังว่า เมื่อไปแล้วก็อย่าทำให้เขาไม่สบายใจนะก็คือว่า พี่น้องครับเมื่อผู้รับใช้พระเจ้าทำงานท่ามกลางเรานะ เรา ทำให้พี่น้องทำให้ผู้รับใช้พระเจ้าไม่สบายใจโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่านะทำให้เกิดความแตกแยกกันไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับผู้รับใช้พระเจ้าจะถูกรบกวนเป็นอย่างมากแล้วก็ จะรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งนะผู้รับใช้พระเจ้าจะทุกข์ใจเมื่อคริสตจักรแตกแยกเมื่อคริสตจักรไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเมื่อคริสตจักรไม่กระตือรือร้นแล้วก็ไม่ทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าผู้รับใช้พระเจ้าจะเป็นทุกข์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือเป็นความจริงนะอาจารย์เปาโลบอกกับชน พี่น้องชาวโครินธ์บอกว่าอย่าทำให้ผู้รับใช้พระเจ้าไม่สบายใจ นะเขาเป็นผู้ทำงานของพระเจ้าเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อหน้าตาชื่อเสียงกิตติยศไม่ได้ทำเพื่อเงินทองแต่เขาทำงานเพื่อพระเจ้า ฉะนั้น อย่าให้ผู้รับใช้พระเจ้าไม่สบายใจเอเมนนะครับข้อที่11เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครดูหมิ่นเขาแต่จงส่งเขาเดินทางโดยสันติสุขเพื่อเขาจะกลับมาหาข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้ากำลังคอยเขา กับพวกพี่น้องอยู่นะเมื่อไปแล้วเขาก็จะกลับมาแล้วก็ให้เขา ส่งเขาด้วยสันติสุขนะอย่าให้ใครดูหมิ่นเขาพี่น้องครับ เราดูหมิ่น ผู้รับใช้พระเจ้าโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า นะ เรามองว่าผู้รับใช้พระเจ้าไม่มีอะไรจะทำก็เลยต้องมารับใช้พระเจ้าหรือเปล่าก็ขอพระเจ้าเมตตานะงานรับใช้พระเจ้าเป็นงานที่ พระเจ้านะ เลือกพระเจ้าเรียกนะบางคนที่ต้องมาถวายตัวรับใช้พระเจ้าเต็มเวลา ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีงานทำไม่มี อะไรที่จะทำไม่ใช่นะ อาจารย์เปาโลมีงานทำทิโมธีก็มีงานทำแต่พระเจ้าเรียกเขาเขาก็ตอบสนองแล้วก็เข้ามา ถวายตัวรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ นะครับขอพระเจ้าเมตตาขอพระเจ้านำเรา ข้อที่12ส่วนเรื่องอปอลโลซึ่งเป็นพี่น้องของเรานั้นข้าพเจ้าขอร้องเขาอย่างมากเพื่อให้ไปเยี่ยมท่านทั้งหลายพร้อมกับพวกพี่น้องแต่เขายังไม่ค่อยอยากไปในเวลานี้แต่เมื่อมีโอกาสเขาก็จะไป นะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ งานรับใช้พระเจ้า อปอลโลก็เป็นคนหนึ่งที่กระตือรือร้นในเรื่องของการประกาศแล้วก็เป็นพยานนะการที่จะไปที่ โครินธ์ก็อาจจะติดขัดอยู่นะในหลายๆครั้งนะงานรับใช้พระเจ้าก็จะเจอกับการติดขัดแล้วก็ทำให้ไม่พร้อมที่จะเดินทางก็ต้องหนุนใจกันนะ อาจารย์เปาโลบอกว่า ขอร้องหนุนใจให้กำลังใจเป็นอย่างมากนะเราก็ต้องให้กำลังใจกับคนที่รับใช้พระเจ้า นะเพื่อที่เขาจะมีเรี่ยวแรงกำลังแล้วก็ก้าวต่อไปในการรับใช้พระเจ้านะครับข้อที่13ท่านทั้งหลายจงระมัดระวังจงมั่นคงในความเชื่อจงเป็นคนกล้าหาญจงเข้มแข็งจงทำทุกสิ่งด้วยความรัก ก่อนที่อาจารย์เปาโลจะเดินทางไปที่เมืองโครินธ์ไปที่คริสตจักรแห่งนี้อาจารย์เปาโลกำชับพวกเขาให้ ระมัดระวัง ให้ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง นะจากการเกิดความแตกแยกในคริสตจักรแบ่งพรรคแบ่งพวกเกิด มีความผิดบาปเกิดขึ้นมีการล่วงประเวณีมีการ ไม่พอใจไม่ลงรอยการเกิดขึ้นในคริสตจักรมีปัญหาเยอะแยะมากมายในคริสตจักรเกิดขึ้นก็เนื่องด้วยการใช้ชีวิตที่ขาดความระมัดระวังอาจารย์เปาโลกำชับพี่น้องที่นั่นว่าให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิต พี่น้องครับทุกครั้งที่มีความคิดเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยนะเราก็ต้องคิดเสมอว่าความคิดนั้นนะมาจากพระเจ้าหรือมาจากมนุษย์มาจากซาตานหรือเปล่ามาจากโลกไหม เพื่อที่เราจะมาระวังที่จะไม่ให้ความคิดที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเข้ามา ทำให้ชีวิตของเราสับสนแล้วก็กลายเป็นเครื่องมือของความแตกแยกของปัญหาต่างๆในคริสตจักรต้องระมัดระวังแล้วก็มั่นคงในความเชื่ออย่าสับสนอย่า หวั่นไหวในความเชื่ออาจารย์เปาโลรู้สึก ถึงความสับสนไม่ มั่นคงนะของผู้เชื่อในคริสตจักรโครินธ์เนื่องจากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยว่าได้เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเป็น ขึ้นจากความตายได้จริงๆหรือนะครับขอให้เรามั่นคงในความเชื่อเอเมนครับเป็นคนกล้าหาญ เป็นคนที่มีความกล้าในการติดตามพระเจ้าแล้วก็มั่นคงไม่หวั่นไหว นะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง พระเจ้าประสงค์ให้เราดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังเป็นคนที่มีจิตใจกล้าหาญและก็เข้มแข็งในการติดตามพระเจ้าเอเมนนะครับขอให้คำกำชับนี้เป็นคำกำชับที่มาถึงพวกเราในเช้าวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็จงทำทุกสิ่งด้วยความรักอาจารย์เปาโลเน้นเรื่องนี้เลยแล้วผมก็ให้ข้อ หัวข้อในวันนี้ว่าจงทำทุกสิ่ง ด้วยความรักเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำถ้าเรามีความรักเราก็จะไม่มีความสุขเลย ถ้าเรารับใช้พระเจ้าโดยไม่มีความรักเราก็จะรู้สึกว่าเป็นภาระหนักถูกไหมครับนะเมื่อเราปฏิบัติรับใช้พระเจ้าหรือรับใช้พี่น้องปฏิบัติงานต่างๆในคริสตจักรจะกลายเป็นภาระทันทีเลยถ้าเราไม่รักงานที่พระเจ้าให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดในคริสตจักรหรือในงานของพระเจ้าหรือในชีวิตทุกๆวันที่เราทำงานถ้าเราไม่มีความรักในงานในชีวิตที่เราดำเนินอยู่พี่น้องครับ ชีวิตนี้จะกลายเป็นความทุกข์จะกลายเป็นสิ่งที่เรารู้สึกเบื่อเรารู้สึกว่าไม่แฮปปี้เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยทันทีเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราดำเนินชีวิตด้วยความรักเราทำทุกสิ่งด้วยความรักโอ้ชีวิตนี้คือสันติสุข มันคือความชื่นชมยินดีมันคือพลังมันคือชีวิตที่ ดำเนินไปอย่างมีเป้าหมายอย่าง มีแผนอย่างมีแนวทางมันมีความชัดเจนเกิดขึ้นขอพระเจ้านำเรานะขอให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นด้วยความรักเราจะหาจุดที่เรารักงานที่เราทำได้อย่างไรเรารักงาน ประกาศหรือรับใช้พระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องครับ ถ้า ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองแล้วก็นำเราเราจะรักงานที่พระเจ้ารัก เราจะรักคนที่พระเจ้ารัก เราจะรักแผนงานเป้าหมายพระประสงค์ที่พระเจ้าประสงค์เอเมนนะครับ ข้อที่15พี่น้องทั้งหลาย ท่านรู้ว่าครอบครัวของสเตเฟนัสเป็นคริสเตียนพวกแรกในแคว้นอาคายาและพวกเขาได้ถวายตัวในงานปรนนิบัติบรรดาธรรมิกชนข้าพเจ้าขอร้อง ท่านทั้งหลายให้นอบน้อมต่อคนเช่นนี้และต่อทุกคนที่ร่วม ทำงานและตรากตรำ นะครับมันอาจจะ มีคนที่เขาเป็นคนรุ่นบุกเบิกแล้วก็คนที่ทุ่มเทงานของพระเจ้าในคริสตจักรตอนเริ่มต้นจนเวลาผ่านไป นะ มีการหลงลืมละเลยคนที่เป็น เมล็ดพันธุ์เป็นคน เริ่มบุกเบิกนะ เราอาจจะมีการหลงลืมเป็นแบบนี้ในบางครั้งโดยไม่รู้ตัวนะขอพระเจ้านำเรานะเราจะคิดถึงคนที่เป็นคนบุกเบิกคนที่โอ้ทุ่มเทตอนนี้เขาอาจจะอายุมากแล้วเขาอาจจะ ไม่สามารถที่จะกระตือรือร้นหรือขยับกระฉับกระเฉงเหมือนกับรู้ไปแล้วเพราะว่ามีวัยที่ชราก็ขอพระเจ้านำเรานะที่เราจะระลึกถึงคนเหล่านี้อยู่เสมอ ข้อที่17ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีที่สเตฟานัส ฟอร์ทูนาทัสและ อาคายคัสมาหาเพราะพวกเขาได้ ชดเชยกันที่พวกท่านไม่ได้มานั้นจนครบถ้วน เพราะว่าพวกเขาทำให้จิตใจของข้าพเจ้าและของพวกท่านชื่นบานเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงยอมรับคนเช่นนี้เห็นไหมครับเราจะทำให้มีความชื่นบานในจิตใจของกันและกันแล้วก็ ยอมรับคนที่เขาทำงานทุ่มเทในงานของพระเจ้าคริสตจักรต่างๆในแคว้นเอเชียฝากคำทักทายมายังท่านทั้งหลายอาควิลลาและปริสคากับคริสตจักรที่อยู่ในบ้านของเขาฝากคำทักทายมายังพวกท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพิเศษ พี่น้องทุกคนฝากคำทักทายมายังท่านจงทักทายกันด้วยธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์นะพี่น้องครับ ให้มีการทักทายกันเกิดขึ้นแล้วก็ในคริสตจักรที่มีปัญหาเรื่องของความ แตกแยกแบ่งพรรคแบ่งพวกในคริสตจักรโครินธ์เนี่ยอาจารย์เปาโลบอกว่าให้ทักทายกันด้วยธรรมเนียมจูบอันบริสุทธิ์ก็คือเป็น ธรรมเนียมที่เขาแสดงออกถึงความจริงใจต่อกัน การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันการ เป็นพวกเดียวกันนะในลักษณะแบบนั้นนะแต่สำหรับประเทศไทยเราจะใช้การยกมือไหว้การทักทาย นะด้วยรอยยิ้มด้วยไมตรีจิตเนาะ คำทักทายนี้เป็นลายมือของข้าพเจ้าเปาโล อาจารย์เปาโลมักจะพูดแล้วก็ให้คนเนี่ยเขียนสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดนะเป็นถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าแล้วก็ตอนนี้ตอนสุดท้ายเนี่ยอาจารย์เปาโลเขียนด้วยลายมือของตัวเองเลยถ้าใครไม่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ขอให้คนนั้นเป็นที่แช่งสาปขอองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด นะ พระเยซูขอพระเยซูเสด็จมาขอพระคุณของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลาย ความรักของข้าพเจ้าอยู่กับพวกท่านทุกคนในพระเยซูคริสต์คำลงท้ายพี่น้องครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านั้นพระธรรมบทนี้ ให้ในทางเรื่องการถวายอย่างไรบ้างนะ ทุกวันอาทิตย์เราจะรวบรวมเงินที่พระเจ้าอวยพรเราเนี่ยนะมามอบให้กับพระเจ้าเอเมนนะครับ เราจะระมัดระวังมั่นคงในความเชื่อเป็นคนกล้าหาญและก็เข้มแข็งทำทุกสิ่งด้วยความรักได้อย่างไรพี่น้องครับ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามพระคำของพระองค์ตามพระประสงค์ของพระเจ้าเอเมนนะครับเราจะหนุนใจกันและกันให้ทำทุกสิ่งด้วยความรักได้อย่างไร พี่น้องเราต้องเป็นต้นแบบก่อนเราต้องทำทุกสิ่งด้วยความรักก่อนแล้วก็ เราเองก็จะเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดแล้วก็เชิญชวนให้กับคนรอบข้างเราเนี่ยนะมาทำงานของพระเจ้านะรับใช้พระเจ้าด้วยความรักนะขอพระเจ้านำเรานะเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้และขอ พึ่งพระองค์ที่เราจะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความรักพระองค์เจ้าข้าที่เราจะไม่ทำด้วย ความ ถูกบังคับหรือไม่เต็มใจพระองค์เจ้าข้าขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์ เราไม่สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักได้ด้วยกำลังของมนุษย์เราขอพึ่งกำลังจากพระองค์ขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ที่ทานต่อพระองค์ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป